เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิชาแช่มช้อยเลขที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 ศึกษาอยู่ในโรงเรียนแจ้งวิทยา วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องภูมิภาคเอเชียตะวันออก สมาชิกภายในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภวัชรีเลขที่ 9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐพร วิเชียรโชติเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิชยาโตเลขที่ 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงดวิธิดา มณีสุวรรณเลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวันชัยวันเลขที่ 32 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรสายพลันเลขที่ 20 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปัญญาสุนีเลขที่ 36ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนากรคำมงคลเลขที่ 12 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนวัฒน์ศักดิ์ศรีเลขที่ 27 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนภพลปานินเลขที่ 41 ครับ
ที่ตั้งและสภาพภูมิอากาศที่มีผลต่อพัฒนาการ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยทางสังคม ในด้านปัจจัยทางภูมิศาสตร์ได้แก่สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติทั้งหมด ตั้งแต่ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิต พัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจ ตลอดจนการเมืองประเทศ ในภูมิภาคนั้นๆ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการทางสังคม เศรษฐกิจ การเมืองของทวีปแอนตาร์กติกา
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกมีความหลากหลายทางการเมืองและการปกครอง โดยทั่วไปแล้วภูมิภาคนี้ประกอบด้วยประเทศที่มีระบบการเมืองการปกครอง ที่แตกต่างกันอย่างมากตั้งแต่ระบบ ประชาธิปไตยที่เจริญก้าวหน้าไปจนถึงระบบประชาธิปไตยที่เป็นเผ่าแผ่นดินและระบบเผ่าชนค่ะ
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกมีความหลากหลาย ทั้งในเรื่องของการพัฒนาการเศรษฐกิจทางภูมิภาค
นี้รวมถึงทั้งประเทศต่างๆ เช่น ประเทศจีน ญี่ปุ่น ฮ่องกง เกาหลีใต้ ซึ่งมีแนวโน้มการเจริญเติบโตที่แข็งแกร่ง และยังคงเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกอย่างสำคัญ เศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกมีการพัฒนาด้านหลากหลาย ภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม มีบางแนวทางที่สามารถระบุได้โดยรวม เช่น
หนึ่ง การเพิ่มการผลิตและอุตสาหกรรม ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเป็นแหล่งผลิตสินค้า อุตสาหกรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ รถยนต์ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ สอง การส่งออกสินค้า ภูมิภาคเอเชียตะวันออกมีการเพิ่มการส่งออกสินค้าไปยังตลาดระหว่างประเทศและตลาดโลก
พัฒนาการทางด้านสังคม ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเป็นภูมิภาคที่มีการพัฒนาทางด้านสังคมอย่างรวดเร็ว การเศรษฐกิจ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในโลก ประเทศต่างๆในภูมิภาคที่เป็นที่เจริญรุ่งเรืองนี้ได้มาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมส่งเสริมและการลงทุนในการขยายตัวของธุรกิจต่างๆ
พัฒนาการด้านสังคม การพัฒนาอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเป็นตลาดสำคัญสำหรับเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต มีการเพิ่มส่วนแบ่งของประชากรที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจดิจิทัล และการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้ในสังคม การศึกษาและวัฒนธรรม การมีพัฒนาการด้านการศึกษา ภูมิภาคเอเชียตะวันออกในการลงทุนในการศึกษา และการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นค่ะ การนำเสนองานก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาปรบมือครับ